ภาพที่เห็นอยู่นี้คงทำให้ใครหลายคนอดสงสัยไม่ได้นะครับว่าทำไมฝูงควายจำนวนมากถึงไปอยู่บนเกาะกลางทะเลได้แบบนั้น นับว่าเป็นภาพที่แปลกตาสำหรับคนที่พบเห็น แต่สำหรับคนที่บ้านขาวอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาแห่งนี้ กลับมองว่าเป็นเรื่องปกติครับ
ควายก็หากินในพื้นที่ธรรมชาติอย่างนี้ครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงความสมบูรณ์ของหญ้าน้ำก็มีให้ควายได้กินตลอดปี
ควายที่เลี้ยงในทะเลสาบแห่งนี้จะถูกปล่อยให้หากินเอง ซึ่งในพื้นที่ที่เป็นทะเลสาบมีน้ำตลอดปีแบบนี้ จะมีพวกหญ้าไทรหญ้าปล้องหญ้าครุ่น และพวกต้นกระจูด ซึ่งถือว่าเป็นอาหารชั้นยอดของพวกควายเลยทีเดียวครับ
ก็มาจากบรรพบุรุษนะครับ ใช้วิธีแบบดั้งเดิม เพราะว่าในสมัยก่อนนั้น แถวนี้จะเป็นป่าพรุ แล้วก็ไม่มีถนนหนทางอะไร และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทุ่งตรงนี้มันกว้าง ส่วนมากก็เลยเลี้ยงปล่อยไปทั้งฝูงเลย
ลุงวิชิตได้บอกถึงที่มาในการเลี้ยงควายในทะเลสาบแบบนี้ว่า สมัยก่อนพื้นที่บริเวณนี้มีหญ้าที่ควายชอบกินขึ้นมาก ควายที่เลี้ยงไว้จึงมักเดินมาหากินหญ้าที่นี่ และเนื่องจากทะเลสาบแห่งนี้มีพื้นที่ที่กว้างขวางมาก จึงไม่สามารถต้อนควายให้กลับขึ้นฝั่งได้ ชาวบ้านจึงปล่อยให้ควายอยู่ในทะเลสาบตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา และที่สำคัญควายที่ปล่อยไว้ก็ไม่สามารถหนีไปไหนได้ เพราะบริเวณนี้มันเป็นทะเลสาบล้อมรอบทั้งหมด
ควายที่รูปร่างผอมอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ภาวะสิ่งแวดล้อมอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะเข้ามาส่งผลกระทบเนื่องจากว่าพวกสารเคมีจากการทำนาข้างบน แล้วก็พวกยาฆ่าหอยฆ่าอะไรทีนี้พวกหญ้าพวกนี้มันจะดูดซับนะครับ อันนี้จะมีผลกระทบ
แต่ปัจจุบันจำนวนควายที่เลี้ยงไว้ในทะเลสาบแห่งนี้มีจำนวนลดลง เพราะสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ระดับน้ำที่สูงขึ้นจนน้ำทะเลไหลเข้ามาปะปนด้วยทำให้หญ้าที่เป็นอาหารของควายลดลง จนควายขาดสารอาหารและตายในที่สุด จากระดับน้ำที่สูงขึ้นยังส่งผลให้ลูกควายที่เพิ่งเกิดมาใหม่จมน้ำตาย การเพิ่มจำนวนของควายจึงลดลงไปด้วยครับ